เขาก็ยังไม่มาแจ้งอะไรเลยนะว่าจะให้ไปเมื่อไหร่แล้วก็จะเยียวยายังไงจะช่วยอะไรเขาก็ไม่ไม่ได้พูดอะไร มันไม่ชัดเจนหรอก
เราจะไปพึ่งรัฐฝ่ายเดียวเราก็ไม่ก็ไม่หวังอะหวังอย่างเดียวว่าขอให้มีที่อยู่ ก็บอกกันเนิ่นๆ ให้มันชัดเจน
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินนะครับอยู่ระหว่างเร่งรัดในการส่งมอบพื้นที่เพื่อดำเนินการให้กับเอกชนเข้ามาดำเนินการโครงการนี้นะครับซึ่งคาดว่าในช่วงแรกเนี่ยจะสามารถส่งมอบพื้นที่ได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งในส่วนของประชาชนที่ถูกเวนคืนที่ดินรวมถึงประชาชนที่บุกรุกพื้นที่ด้วยมีความพร้อมหรือยังวันนี้ขอเสียงหน่อยพาไปพูดคุยกับประชาชนกลุ่มนี้กันครับ
อยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังไม่เกิดจากท้องแม่ อายุอายุตอนนี้ สี่สิบเก้า คือว่าอยู่มาจนคุ้นเคยจนเราเราเราคุ้นชินแล้วไงกับพื้นที่เนี้ยค่ะ
เขาไม่อยากไปจากที่นี่ เพราะเขาเกิดที่นี่ อายุก็มากแล้วที่นี่ แล้วจะให้เขาย้ายไปไหน บางทีเขาไม่มีที่ไป
กังวลค่ะ เพราะว่ามัน อย่างบ้าอย่างเงี้ยของยายเงี้ย ถ้าเขาไล่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนล่ะญาติก็มีแค่คนเดียวเขาก็มีเขาก็แก่แล้วเขาเป็นพี่เรา เขาอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนู่น มันห้าสิบห้าสิบอะเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมใหญ่เดี๋ยวก็บอก เออมันไม่เป็นของเออ ออมสินแล้ว บางคนก็บอกมันมันขึ้นกับเขาไปให้เอกชนแล้ว มันจะเหมือนของถมอ่ะอยู่ดีก็จะไล่กันอย่างเงี้ย ขนาดของถมเขามีคนใหญ่โตก็ยังโดนไล่เลย พวกเราก็อยู่มาตั้งแต่ค่าเช่าที่ หกสิบสามบาทเออตอนนี้กลายเป็นพันพันสี่เกือบพันห้า
เขาก็ยังไม่มาแจ้งอะไรเลยนะว่าจะให้ไปเมื่อไหร่แล้วก็จะเยียวยายังไงเขาก็แค่มามามาถามว่าที่อยู่ตรงนี้ที่มีกว้างเท่าไหร่อะไรยังไงเขามาวัดวัดแล้วก็ถามเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรไปก็บอกว่าก็แล้วแต่จะให้แค่นั้นนะแล้วเขาก็ไปแล้วก็หายเงียบไป
ถ้าเป็นของราชการของหลวงเราจะไปสู้อะไรเขาได้อะมันก็ต้องช่วยเราว่าจะหาที่อยู่ให้ใหม่เพราะอย่างยายนี่มันไม่มีพี่น้องอ่ะจะไปอาศัยใครได้ล่ะแมวอีกสี่ห้าตัวเหมือนกันแมวจรจัดทั้งนั้นอ่ะคนนู้นเอามาปล่อยคนนี้เอามาปล่อยถ้าเราไม่เอาเด็กมันก็โยนน้ำทิ้งหมด เพราะมันมีหลายครั้งแล้วอ่ะที่เขาทำแบบนั้น
คงจะเป็นค่าแบบค่ารื้อถอนค่าขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีเราอย่างสมมุติเราปลูกอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ลงทุนไปอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเราเหมือนเป็นค่าขนย้ายที่ให้เราไป ไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน มันก็ไม่มีอะไรเขาก็แค่ต้องการที่อยู่ใหม่แค่นั้นส่วนใหญ่แล้วนะแต่ถ้าคนที่เขามีแล้วอ่ะเขาก็แค่อยากได้ค่ารื้อถอนสมมติอย่างผมเนี่ยอยู่ๆให้ผมไปเลยผมจะไปยังไงไปอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้แต่ถ้าได้เงินเยียวยามาเนี่ยเราก็ เราก็ไปได้พอเรามีเงินเราก็ไปเช่าอยู่ตรงไหนก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของการดำเนินการส่งมอบพื้นที่ให้กับเอกชนเข้ามาดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าในช่วงแรกจากสถานีสุวรรณภูมิไปจนถึงสถานีอู่ตะเภาจะดำเนินการได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนช่วงที่สอง จากสถานีดอนเมืองถึงสถานีพญาไทก็น่าจะดำเนินการได้ภายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่จะเยียวยารวมถึงที่จะดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนที่ดินรวมถึงประชาชนที่บุกรุกพื้นที่ด้วยนะครับ จากการพูดคุยกับประชาชนส่วนใหญ่ก็ระบุว่ามีหลายประเด็นนะครับที่ยังไม่มีความชัดเจนในขณะนี้ครับ